สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ ดูก่อน เดี๋ยวนอนไปนอนไปนอนเลยนอนนะนอนไปนอน เลโก้ไปนอน นอนเร็วไปนอนเร็ว ไปกันพากันไปนอน อย่าดื้อ นอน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  นอนนอนอย่าดื้อ ถ้าดื้อได้กลับไปอยู่กับแอนนะ ถ้าดื้อไปอยู่กับแอนถ้าดื้อได้ไปอยู่กับแอนอย่าดื้ออย่าดื้อนอนนอน อย่าดื้อ นอนนอนดื้อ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  อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะถ้าดื้อได้ไปอยู่กองนะดื้ออย่ากองนะนอนนอนนอนเลยนี่นอนนอนนั่งนั่งหมอบลง หมอบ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 นั่งลงจับมือ จับมือนั่งลง จับมือก่อนจับมือก่อนจับมือจับมือก่อนจับมือก่อน ไม่ดื้อบอกจับมือ จับมือนั่งลงนอนทำไงนอน นอนลง จับมือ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 ก่อน จับมือไม่ใช่ให้แบบนี้จับมือจับมือทำไงจับมือ หมอบลงจับมือ ไม่ใช่จับมือ นอนลงนอนไปนอนนอนนู่นนอนนู่น นั่งทำยังไงนั่งทำยังไงนั่งนั่งนั่งยังไงหมอบยังไงนอนยังไงนอนลง ไม่ได้ให้วิ่งตาม นอนลงทำไงนอนน่ะนอนยังไงนอน ฮะนอนยังไง หมอบลงน่ะยังไง หมอบดูสิหมอบหมอบดูหมอบให้ดูนั่งให้ดู โอเค โอเค เก่งมาก นอนนอนโก้นอน นอน นอนอยู่นอนเร็ว กินแล้วก็นอน มา จับมือหน่อย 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 มาจับมือหน่อย จับมือหน่อย โอเค เป็นเพื่อนกันนะ จับมือนะ จับมือนะ ไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อนะ ถ้าดื้อได้กลับกกอกนะ ถ้าไม่ดื้อได้อยู่จำปาดง อยู่จำปาดงไหม อยู่จำปาดงหรือจะไปอยู่กกอก อยู่กกอกไหม จะไปอยู่กกอกไหม ไปไหม อ่ะ จับมือก่อน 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 จับมือ จับมือ ไม่เอา ไม่เอา จับมือตัวนี้ จับมือตัวนี้ ไม่เอานี้ เอานี้ จับมือก่อน จับมือก่อน จับมือ จับมือ โก้ ไม่เอา จับมือก่อน มา มา จับมือก่อน จับมือก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอชิ กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ